Forget ใช่ไหม ก็เหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ forget locking locking คือแบบ the door ใส่ใส่ประตูไปด้วยนะ นะ ใส่ the door ให้พี่ด้วยนะคะ forget locking กับ forget to lock forget locking ล็อกยัง ing คือไงทำแล้วใช่ป่ะ เป็นยังไง ล็อกแล้วแต่ลืม เออ ล็อก เฮ้ยไม้แต่ครูฉันเหรอเนี่ย ล็อกแล้ว แต่ลืม นะกับนี้เป็นไง forget to lock ลืมล็อก คิดว่าคนจะพูดความหมายไหนมากกว่ากัน ก็ต้องล่างดิ อ่า forget to lock ใช่ป่ะ ลืมล็อก เวลาใส่ tense ก็ไปใส่ตรงนี้ก็เป็น forgot เป็นอะไรก็ได้ ถ้าเกิดเป็นอดีตก็ forgot นะคะ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือลืมล็อกใช่ไหมด้านอันแรกล็อกแล้วแต่ลืม เคยไปห้างมาแล้วแบบ เฮ้ยฉันล็อกประตูยังอ่ะ คือคืออารมณ์แบบแบบจิตจิตนิดนึง เดินเข้าไปถึงกลางห้างแล้วฉันล็อกประตูยังวะฉันล็อกประตูยัง เฮ้ยเดินเดินกลับไปที่รถใหม่ดีกว่า แล้วก็แล้วก็ไปกดอ้าล็อกแล้วโอเคสบายใจเดินกลับเข้าห้างใหม่อะไรแบบนี้นะคะ